คอหวยแห่ขอโชคขอลาภไอ้ไข่กุมารปิ่นเพชร ส่องเลขอ่างน้ำมนต์ลอยวนเห็นเด่นชัด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะมีข่าวของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่แล้วก็กุมารปิ่นเพชรนะคะ ที่วัดน้ำดิบนะคะ หรือวัดเชตวนารามนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ซึ่งกุมารเทพทั้งสององค์นี้นะคะ ให้โชคให้ลาภกับผู้คนเป็นจำนวนมากแล้วนะคะ ทุกงวดนี้จะมีคนมาขอโชคขอลาภกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เห็นได้จากเสื้อผ้าของเล่นแล้วก็พวกน้ำแดงต่างๆนี่เยอะไปหมดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เมื่อมาขอโชคขอลาภมากราบไหว้ขอพรแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องมานั่นก็คือการมาส่องอ่างน้ำมนต์นะคะ นี่เลยนะคะ เราจะให้ท่านชมแบบชัดๆนะคะ นี่เลยนะคะ เลขอ่างน้ำมนต์ของวัดน้ำดิบในครั้งนี้ก็คือนี่เลยนะคะ มองเห็นเป็นเลข3เลข4เลข7เลข8แล้วก็เลข6นะคะ นี่เลยนะคะ จะลอยวนอยู่แบบนี้นะคะ ก็ดูแล้วโปรดพินิจพิเคราะห์ให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ นี่เลยนะคะว่าเห็นเป็นแบบไหนนะคะ เลขไหนโดดเด่นขึ้นมานะคะ นี่เลยนะคะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะคะ นี่เลยนะคะ มี3มี4มี7มี8มี6นะคะ ซึ่งเลข6กับเลข8นี่เป็นเลขที่ลากตัวเดียวกันนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะ ขอให้กุมารปิ่นเพชรแล้วก็ไอ้ไข่นำโชคมาให้กับทุกท่านเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ